Atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā dukkhahatīti bhujaggena maññapaccayo, nissayapaccayo,
upanissayapaccayo,
purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, vipākapaccayo,
āhārapaccayo,
indriyapaccayo, jhānapaccayo.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Bhikkhu.
Oṇojayāma.
Sādhu no bhante.
Sādhu no bhante.
Bhikkhusaṅgho.
Bhikkhusaṅgho.
Imāni.
Imāni.
Matakabhattāni.
Matakabhattāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Paṭiggaṇhātu.
Paṭiggaṇhātu.
Amhākañceva.
Amhākañceva.
Mātāpitu.
Mātāpitu.
Ādīnañca.
Ādīnañca.
Ñātakānaṃ.
Ñātakānaṃ.
Kālakatānaṃ.
Kālakatānaṃ.
Dīgharattaṃ.
Dīgharattaṃ.
Hitāya.
Hitāya.
Sukhāya.
Sukhāya.
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มัตตกภัตตาหาร
มัตตกภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุ ปัญจเป
อิมานิ
อิมานิ
พ่อเขาวิทยา
พ่อเภาวิทยา
มรณะโลเก
มรณะโลเก
พ่อเทศวิทยา
พ่อเทศวิทยาแม่คูณวิทยา
นายดำวิทยา
นายดำวิทยา
ศรีมณี
พ่อทาสีมณี
ยะ มรณะโลเก
มรณะโลเก
สุกรมัจฉา
สกรมัจฉา
มรณะโลเก
มรณะโลเก
อิมัง
อิมัง
ปังสกุลและจิวรัง
บังสกุลจีวรัง
พิมพุพระกรณัง พิมโพพิมพัง
พิมโพพิมพัง
ปัจจยสานัง
ปัจจยสานัง
สัพ
อุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข ปาทวยธัมมิโน อุปาทิเตสังอุปสโมสุโข อุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
สุขใจเว้ย ลอยบางสกุลต้นพ่อเข้าไม่เท้า
สาธุ
ใจพ่อเท้า สาธุ
เตรียมตัวเตรียมพร้อมด้วย ต่างจังหวัดไม่ได้ทราบข่าว แขกไปเทมาบ้านไกลและไกลไม่ได้ทราบข่าวในการบำเพ็ญกุศลร่วมกันทั้งหมด และทั้งสิ้น กุศลทั้งหลายทั้งปวงที่ได้กระทำไว้นั้น จึงขอ จึงมารวมกันเป็นตบะเป็นภาวะปัจจัยอำนวยพร ให้กับคุณพ่อเภาวิทยา ผู้วายชนไปจงรับรู้รับเอาความเป็นของกุศลที่ได้บำเพ็ญไว้ ถ้าท่านมีสุขก็ขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าท่านมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ลูกหลานผู้อยู่เบื้องหลังนะเมื่อมีเจตนาที่ทำบุญแล้วนะก็ขอเป็นบุญ เป็นผลสะท้อนย้อนกลับให้กับลูกหลานผู้อยู่เบื้องหลังจงมีกิจการงานดีขึ้น มีความสุขมีความเจริญเจริญงอกงามในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละตลอดวิวาราตรี กาลนานเทอญ
สาธุ
โตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิทิตังวัสมิทันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถา
ปิติโย
วิวันจันตาสาธุมาเต
ภวั
วันตราย Yo sukho bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ cattāro dhammā āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi
padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ
padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni
katvāna
labhantatthe padakkhiṇe.
Sabbe bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. อ้าว แล้วโตแล้วเอ้ย เร็ว เอาตามคนเจ้าคณะ
ขออนุโมทนาคณะญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมทำบุญบำเพ็ญกุศลศพ ให้ทำบุญตักบาตร เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่คุณพ่อเภา วิทยา ทุกคนทุกท่าน ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ เจริญในหน้าที่การงาน ค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร
บุญกุศลมันเป็นดัวที่เป็นเจริญ
เจริญพร เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย ก็ขออนุโมทนาญาติโยมที่ดูคลิปทุกท่าน ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน ขอเจริญพร อนุโมทนาทายกตรีที่ขนเครื่องไทยธรรมมาถวายหลวงพี่ทุกรูปทุกองค์